มาแล้วของขวัญปีใหม่ 2567 จากพม.เพื่อเด็กผู้พิการผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบางทุกคนทั่วประเทศ ใครอยู่กลุ่มไหนบ้างอยากได้กันไหม คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาอัปเดตความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับของขวัญปีใหม่หลังจากที่มีพี่ๆหลายๆคนนะสอบถามกันเข้ามาถึงมาตรการของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลนะคะ ที่จะมีให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งทุกๆปีเขาก็มีกันแล้วนะคะ จากรัฐบาลชุดก่อนนะคะเขาก็จะมีให้ทุกปีนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการหรือว่าเด็กแรกเกิดรวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันด้วยนะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์กันมานะว่ารัฐบาลนี้อยากได้อะไรจากรัฐบาลนี้นั่นเองนะคะ เขาบอกเลยว่าเบิงคอมเมนต์ซุ่มเฮาดอกนะคะ คอมเมนต์บอกกันเองแล้วล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครให้ดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ บุ๋มมีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้นะ ว่าจะมีการให้ของขวัญปีใหม่ทั้งหมด 8 ด้านหรือว่า8 อะไรก็แล้วแต่นะคะ จากพม.นั่นเองนะคะ นะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาจะให้อะไรนะคะ เขาบอกว่าให้รอประชุมครม.สำเร็จเสร็จสิ้นเขาจะออกมาแถลงนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมานะคะ นายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะ ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ทางพม.จะมีของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนทั้งหมด 8 ด้านด้วยกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ 1. สำนักงานธนานุเคราะห์ฟรีดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่จำนำไม่เกิน 5,000 บาทในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2567 จำนวน 44 สาขาทั่วประเทศ 2. อบรมถ่ายทอดความรู้ทางการเงินและอาชีพจำนวน 2,200 คน 3. เรียนฟรีนะคะ มีโอกาสสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเยาวสตรี สตรีและผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ ผ่านการเสริมทักษะทางอาชีพกว่า 20 หลักสูตรค่ะ พร้อม มุ่งเป้าฝึกอบรม 20,000 คนทั่วประเทศนะคะ 4. การเข้าถึงสิทธิครอบครัวเด็กแรกเกิดอย่างมีคุณภาพ อย่างเช่นการค้นหาเด็กตกหล่น และการเร่งรัดการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวน 9,727 คน 5. พัฒนาต้นแบบสถานพัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศ 6. ปรับสภาพที่อยู่อาศัยเพื่อคนไทยทุกวัย 100,000 บาทต่อครัวเรือน อันนี้ก็เคยลงละเอียดไปแล้วนะคะ ใครได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ คอมเมนต์ด่วนเลยนะ 7. สนับสนุนการบริบาลและคุ้มครองสิทธิ์ผู้สูงอายุผ่านกลไกศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ 9 จังหวัด 14 พื้นที่ 8. โครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งนะคะ 1,107 ครอบครัว ในการเร่งรัดจัดการเพื่อสวัสดิภาพประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุ วิกฤตทางสังคม 10 นะคะ เขาจะมีการมุ่งสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกนิคมสร้างตนเอง 43 แห่ง และราษฎรบนพื้นที่สูง 16 แห่ง รวม 4,250 ครอบครัวนะคะ ผ่านกลไกการพัฒนาในพื้นที่ภายใต้แนวคิด BCG Model นะคะ มุ่งสร้างรายได้กว่า 79.8 ล้านบาท แล้วก็ 11 นะคะ สร้างโอกาสพัฒนาศักยภาพคนพิการ พัฒนาหลักสูตรอาชีพ 3 หลักสูตรนะคะ อย่างเช่น ส่งเสริมครอบครัวอุปการะให้แก่คนพิการที่ไม่มีคนดูแลในชุมชนนะคะ 400 ครอบครัว พัฒนาระบบบริการเบ็ดเสร็จนะคะ ในการออกแบบบัตรประจำตัวคนพิการรายใหม่ 50,000 คนกันเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็กำลังทำแผนอยู่ จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบภายในเดือนธันวาคม คาดว่าน่าจะทันใช้ในช่วงปีใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นนายวราวุธได้กล่าวเอาไว้นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วบุ๋มไม่ได้มีข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะว่าเขาจะนำอะไรเข้าสู่ครม.นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแผนอะไรบ้างให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าได้กันทุกๆกลุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ ใครอยู่กลุ่มไหนบ้างนะคะ อยากได้สวัสดิการด้านใดบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะ และถ้าเกิดว่ามีพี่ป้านาคนไหนสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใด อยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ